ถึงแล้วครับน้องอายถึงแล้ว เดี๋ยวไปเอาของฝากก่อนนะ รอลุงแป๊บหนึ่งลุงไปเอาของฝากให้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลุงซื้อของไปก่อน
ลุงใหญ่ใส่เสื้อเบอร์อะไร
อ้าวไปซ้ายมาพี่
ยังเหรอ
มันมีแต่ดอกไม่เทียบจังไหนกันเลยผ่านต้นทุเรียนเห็นหมักแตงโมกันแล้วมาลบมาสากล
จะเปลี่ยนแบบ
ไปหอดสวนทุเรียนมันมีแต่ดอก ก็เลยเห็นเขาขายหมักแตงโม
นี่แม่ลูก
สีทุ
มันมาเป็นหนาบักทุเรียนแม่สาว
ทุเรียน ทุเรียนกำลังเป็นดอกแหม
มันแม่นาหมักทุเรียนแม่
อยากมองรถสามพัน
ยังออกยังออกรถอยู่สามคันแหม
เอาซะกินตัวนี้ก็กินสักก่อนมันมีแต่ดอก
ตาเกียดไปอยากออมรถคิดหวังว่าได้บักทุเรียนผู้ใดพามาบักทุเรียนย่ำนี้ตัวก็เป็นดอก
อ่าเดี๋ยวลุงเอาไว้ให้
ก็เป็นดอก
เออ ทุเรียนศรีสะเกษยังไม่ออกลูก
โอเคไหมคะ
ทุเรียนศรีสะเกษกำลังเป็นดอกแหมเขาก็
ลุง
เออ
ถือไปให้หนูหน่อยนึง
อะไร ฮะ
เนี่ย
หนูจะเอาไปฝากกิน
ถือ
หนูจะไป
ถือไปให้หนูหน่อยนึง
ไปให้หน่วยหนึง
โอ้หน่อยหนึ่ง
เออถืออุ้มเห็นอุ้มไป
ทุเรียนหนู ลุงใหญ่ชอบโกหก
อืม